เออไปเฮ็ดอีหยัง
อัญญาโกณฑัญญะ
บัดสุดท้ายนี่
นี่ก็คือ
ได้ฟัง
นก นก
บ้านของนาง
ขาว
สุชาดานะครับเนี่ย
นางสุชาดา
โอ้ไหน
สุชาดานี่เป็นคนเอ่อเป็นคนที่
อ๋อได้ใส่บาตร
โอ้รวยมาก
พุทธคยานะ
ตรงนี้คือบ้านของนางสุชาดา
อ่า
นางสุชาดาที่ใส่
บ้านนางสุชาดา
อ่าบ้านของนางอยู่เขตนี้
นางสุชาดาสุชาดาเนี่ยไม่อยากทำอะไร ตายไปก็ไปเป็นนางนกเป็นนางขาว
ไม่ไม่ใช่สุชาดาอันนั้นอันนั้นนางอะไรชื่อมัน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 มีอีกชื่อหนึ่งแต่ไม่ใช่นางสุชาดา สุธรรมาสุสิตาแล้วนางอะไรนี่แหละ
สุภัตราหรือเปล่า
อ่า
สุภัตรา
เออสุรพัตตาสุอะไรนี่ มันมีชื่อบอกในโยนั้นอยู่
อมิตตา
อมิตตาดาดานั่นน่ะมันเมียของ
ใช่ อมิตตา เมียชูชก
ประมาณนั้น
ไปใหญ่
ตา
อมิตตานี่อมิตตานี่เป็นคนฉลาดนะนางอมิตตานี่
ไปเรื่อยเฉย
เออเป็นสาวอยู่ก็จริงสามารถให้หมอชีวกนี่ไปเอากัณหาชาลีมาได้นะ
เออมันชื่ออะไร
นะ
ชูชกชูชก
อ่ะตาตาชูชกไปอีกเรื่องแล้ว
ก็ชูชกไงอมิตตานี่เป็นเมียชูชก
ใช่
ฮะ
เออ
ไปอีกเรื่องแล้ว
นั่นแหละก็บอกผัวไปเอากันหาชาลี
อ้าวก็เพราะอะไรล่ะอ้าว
ไป
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็เป็นเมียของพราหมณ์ เออพอเป็นเมียของพราหมณ์ไอ้พวกสี่คนนี้น่ะเป็นเมียสามสี่คนเนี่ยก็อิจฉาสิ คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องแล้วอาจารย์
อิจฉาเพราะอิจฉาทำไมล่ะอิจฉาว่านางอมิตตาเนี่ยอ่ามีมีเมียอ่าซึ่งพราหมณ์แก่คนเนี่ยมีเมียสาว พอนางอมิตตาเนี่ยไปตักน้ำเมียแก่ๆนี่ก็ด่าให้สิงานเนี่ยตัวเองก็ไม่พอใจ พอไม่พอใจแล้วเป็นไงครับบัดเนี่ย ก็เลยสั่งให้อ่า ชูชกเนี่ยไปหาคนใช้มา พอไปหาคนใช้ก็ไปเอาใครครับไปหาหน่อยไปเอาไปขอน้ำพระเวส